ประเพณีการดื่มน้ำชาของชาวอังกฤษนะคะ มีเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชที่ สิบเก้า นะคะ
Enjoying that?
ส่วนมากชาวอังกฤษมีอาหารอยู่สองมื้อ มื้อเช้ากับมื้อเย็น แล้วช่วงกลางวันก็จะเป็นการดื่มน้ำชานะคะ ช่วงยามว่างแทนการหิวข้าวนะคะ ก็จะมีการดื่มน้ำชาช่วงกลางวัน เพราะฉะนั้นเขาเลยมีชื่อว่า afternoon tea นะคะ โดยระยะแรกนั้น การดื่มน้ำชาเป็นประเพณี สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ
I finished mine.
ไม่ได้แพร่หลายไปทั่วโลกทั่วประเทศเหมือนอย่างตอนนี้นะ น้ำชาก็จะเป็นชานมนะคะ ใส่นมลงไปแล้วใครชอบหวานก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ